สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนแบดมินตันชาวต่างชาติ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีมีการแข่งขันแบดมินตันประเภทหญิงเดี่ยวรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม E โดยนักกีฬาไทยของเราคือรัชนกอินทนนท์นะครับ แบดมินตันหญิงเดี่ยวขวัญใจชาวไทย ลงสนามพบกับมือวางอันดับสามของรายการจากไต้หวันอย่าง TaiTzuYing โดยแมตช์นี้เปรียบเสมือนเป็นการรีแมตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก เพราะครั้งที่แล้วที่โอลิมปิกโตเกียวนะครับก็พบกันด้วยและก็เป็นรัชนกนะครับที่ต้องเสียน้ำตากลับบ้านไปครับมาครั้งนี้ถือว่าเมย์ รัชนกเองก็ทำการบ้านมาดีครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ทำให้ในตอนนี้เองเมย์ รัชนกนะครับผ่านสู่รอบแปดคนสุดท้ายโดยอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องทำการแข่งขันในรอบสองหรือรอบสิบหกคนสุดท้ายเนื่องจากได้ชนะบายครับก็ต้องไปรอผู้ชนะระหว่างคู่ของตุนจุงกับคิมกาอึนนะครับที่จะต้องไปเจอกับเมย์ รัชนกในรอบแปดคนสุดท้ายครับส่วนในรอบสิบหกคนสุดท้ายนะครับในประเภทหญิงเดี่ยวก็ยังมีนักกีฬาไทยอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องส่งแรงเชียร์แรงใจกันนั่นก็คือน้องเมซ้ายนะครับสุพนิดาเกตทองที่ต้องเจอศึกหนักครับเจอกับอากาเนะยามากุชิครับซึ่งหลังจบแมตช์การแข่งขันนะครับก็มีภาพที่เมย์ รัชนกเข้าไปกอด TaiTzuYing ซึ่งก็ถือว่าเป็นเพื่อนรักคนหนึ่งเลยนะครับโดยจากบทสัมภาษณ์ของเมย์ รัชนกนะครับก็กล่าวถึงประโยคที่พูดออกไปในโมเมนต์นั้นนะครับที่กอด TaiTzuYing โดยเมย์ รัชนกก็บอกว่าดีใจที่ได้แข่งกันมาตลอดและ TaiTzuYing เองก็บอกว่าขอให้โชคดีครับซึ่งภาพจากโมเมนต์นี้นะครับถูกแชร์ออกไปเยอะมากๆเลยนะครับแม้แต่ทางเพจ บี ดับเบิลยู เอฟ เองก็เอาภาพมาลงไว้เป็นโมเมนต์สุดประทับใจด้วยนะครับและแน่นอนครับว่ามีคอมเมนต์มากมายเลยนะครับจากแฟนแบดมินตันทั่วโลกเข้ามาคอมเมนต์กันเดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของแฟนแบดมินตันทั่วโลกกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนแรกนะครับเขาบอกว่ามีน้ำใจนักกีฬาทั้งคู่จริงๆด้วยความเคารพ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า กว่าทศวรรษที่พวกเขาทั้งคู่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันแรกของอาชีพแบดมินตันตำนานนักแบดมินตันของประเทศไทยและไต้หวัน คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเขาบอกว่า จิตวิญญาณแห่งมิตรภาพและน้ำใจนักกีฬาที่แท้จริง คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับบอกว่านี่เรียกว่ามิตรภาพซึ้งใจจริงๆ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเป็นชาวมาเลเซียครับคอมเมนต์ว่า สองคนนี้เป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์แบดมินตัน โดยมีคอมเมนต์ชาวไทยนะครับเข้าไปตอบกลับคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าอาจจะไม่ดีที่สุดแต่เป็นสไตล์การเล่นที่สวยงามที่สุดซึ่งเจ้าของคอมเมนต์เองเขาก็มาตอบกลับอีกว่า เธอได้แชมป์โลกครั้งหนึ่งและนั่นหมายความว่าเธอเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดเช่นกัน คอมเมนต์แฟนแบดมินตันต่างชาติคนต่อมาครับเขาคอมเมนต์ว่า น่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกครั้งสุดท้ายของพวกเขาแล้วขอให้โชคดี คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ การลงเล่นครั้งสุดท้ายของพวกเขาในโอลิมปิกพวกเขาจะกลายเป็นตำนาน คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า มันเป็นการแสดงออกที่ดีมากจากผู้เล่นทั้งสอง ซึ่งก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับเขาบอกว่า ไม่เสียใจเลยในชีวิตนี้นี่เป็นแมตช์สุดท้ายของ TaiTzuYing ก่อนเกษียณคอมเมนต์คนถัดมาครับบอกว่าน้ำตาแห่งมิตรภาพแบดมินตันเอเชียดีที่สุดรักพวกคุณทั้งคู่ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับบอกว่าประทับใจอย่างลึกซึ้งกับน้ำใจนักกีฬาระหว่างสองยักษ์ใหญ่แห่งวงการแบดมินตันหญิงเดี่ยวขอบคุณมากที่มอบเกมที่น่าจดจำให้แก่เรา คอมเมนต์ถัดมาครับ สองตำนานราชินีแห่งแบดมินตัน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า นี่คือสิ่งที่ควรเกิดขึ้นของการแข่งขันกีฬา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับช่วงเวลาที่สวยงามดีใจที่ได้เห็นพวกเขาเคารพซึ่งกันและกันทั้งคู่เป็นผู้เล่นหญิงเดี่ยวคนโปรดของฉันตลอดกาล และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเขาบอกว่าคู่แข่งและมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล TaiTzuYing ฮีโร่ตลอดกาลของไต้หวันอินทนนท์ของประเทศไทยเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์สั้นๆว่ารักพวกคุณทั้งสอง คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ทั้งสองเป็นตำนานเป็นที่ชื่นชอบและถ่อมตัว และคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับเขาบอกว่าแมตช์ที่สุดยอดอินทนนท์เกือบจบด้วยความสมบูรณ์แบบแต่น่าเศร้าที่เธอต้องเห็น TaiTzuYing ต้องตกรอบไปก่อนคอมเมนต์ถัดมานะครับ เป็นแบบอย่างแก่คนรุ่นใหม่เคารพซึ่งกันและกันและมีน้ำใจนักกีฬาที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับหญิงเดี่ยวที่ดีที่สุดของประเทศไทยและจีนไทเปในประวัติศาสตร์คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับก็บอกว่าโชคดีมากที่ได้เป็นแฟนแบดมินตันกับนักแบดมินตันดีเด่นสองคนนี้ขอบคุณ TaiTzuYing ขอบคุณเมย์คุณเก่งที่สุดคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับคอมเมนต์ว่ามีน้ำใจนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมฉันรักทั้งคู่ขอบคุณทั้งสองคน คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คนนี้คอมเมนต์ไว้ยาวเลยนะครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นวันที่น่าเศร้ามากสำหรับแบดมินตัน เมื่อสาวงามสองคนนี้กำลังจะเกษียณ TaiTzuYing เป็นผู้เล่นอัจฉริยะที่ไม่เหมือนใครในโลก เธอเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดี ในทางกลับกัน อินทนนท์มีความสวยงามเป็นธรรมชาติที่ไม่มีใครเหมือนในโลกเช่นกัน เธอคือหนึ่งเดียว เธอเป็นผู้เล่นที่ดี ไม่อย่างนั้นเธอจะเอาชนะผู้เล่นอัจฉริยะอย่าง TaiTzuYing ได้อย่างไร เด็กผู้หญิงสองคนนี้เป็นของขวัญจากพระเจ้าต่อมนุษยชาติและแบดมินตัน ขอพระเจ้าอวยพรผู้หญิงที่น่ารักสองคนนี้ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับบอกว่าเสียใจที่เห็นจือยิงไม่ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ พวกเราส่วนใหญ่ให้กำลังใจคุณในการคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกครั้งนี้ น่าจะเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมก่อนที่คุณจะ retire รัชนกก็เล่นได้ดีมาก และคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เขาบอกว่าทั้งคู่เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม และมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม ด้วยความปรารถนาดีต่อคุณ ขอบคุณสำหรับจิตวิญญาณที่คุณทุ่มเทให้กับกีฬาแบดมินตัน การได้ดูคุณทั้งคู่เล่นเป็นเรื่องน่าเพลิดเพลินเสมอ นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนแบดมินตันชาวต่างชาติจากเพจ บี ดับเบิลยู เอฟ เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน หลังจากที่เพจแบดมินตัน บี ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดประทับใจในแมตช์ระหว่างเมย์ รัชนกกับ TaiTzuYing ครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ